ที่ดูตอนนี้อยู่ วันนี้ ฮะ ขายบัตรแน่ตอนนี้พันหาไป
พันหาแล้วครับตอนนี้
พันหาหรอบอกโอ้ ฟ้าพันหอเครื่องทางอยู่เครื่องทางคือสองพันหาดิ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ต้องอันนี้บันนี้ปีหน้าต้อง
วันนี้แต่งชุดเหมือนเมื่อคืนด้วยค่อยจะหล่อพะนะโอ้ยกระสลาปั๊บไปแบบพี่น้องติดใจเขาเนาะเขาเป็นหนุ่มต่างชาติเนาะเมื่อคืนเนาะแล้วจะจัดอีกอยู่ อาถังถัง อาถังขี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งอีกอะไรอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งอีก
มือแต่งไป
เดี๋ยวผมจะจองเดี๋ยวผมจองหนาไว้ให้แม่
แม่หมู่บ้านฝนตกบ่อยู่นี่ มื้อนี้ได้ตกบอลมื้อนี่ เพราะตัวหรอกแม่เอ้ย ห้าบุญลายอยู่ซี่เก็บบ่นี่ แสดงว่าคิดว่าซี่อ๋อซี่เก็บถามมันได้ไง วันนี้ลูกๆโตเกียวมิวสิกมาลัยน่าจะเยอะมากเฉพาะน้องยูริคนเดียวก็ห้าแสนแล้ว ยูริแบบว่า มาลัยน่าจะเวอร์กว่าเพื่อนอยู่วันนี้อุ้ยจอเวอร์มากวันนี้เป็นตาเป็นตาสวดมาก
ที่ด้านข้างเลยเดี๋ยวด้านข้างอันอันอันน้อยๆนะนี่เพื่อนเอาไปยอมสีป่ะ
อันใด
นี่นี่ ด้านข้างที่เป็น
แผ่นใหญ่เนี่ยบอก
บอลแผ่นแผ่นน้อยไหม
เออ เอาไม่ไม่ดูเป็นมิติไหม
เออมันก็
ไม่ใช่ดีหลายพระพระจะคาดหวังว่าเปลี่ยนตรงนี้แบบนี้
เอาจอออกหน่อยค่ะ
เอาอีกหน่อยนิดนึง ชุดเมื่อคืนมีแต่คนหยอกชุดเมื่อคืนเด้อ ฮะ
ชุดเก่าเล่าใหม่
เขาก็เลยขอตัดตังไปที่เดียวไงเขาหมายที่บอกบดอันนี้เขามาตั้งเมื่อคืนเหรอ อืม เราเจ้าเป็นยังเจ้า ใหญ่วงไปอยู่วงอย่างเขาเห็นไปเจ้าไปตั้งไปไปบ้างไปที่ให้ผู้ใดเขาเห็นอยู่เด้อ
เพชรนนทุนเจ้ามาหยังนี่
เจ้าหักหลังข่อยมันบ่
เออ ครับครับ
เจ้าไปแอบเอาเครื่องเสียงข่อยเป็นผู้ใดเขาใส่
ครับจานต้อม
บ่ถีบ่หยังบ่
ไล่ออก
มอละครับอันพอดีอันทางอันเพชรนนตุนเพิ่นขอ
ได้ครับ
ป้าน่ะจะมาจองตั้งแต่หัววัน ขอบคุณ
คุณครับ
ขอบคุณมาก
มาไหมนี่มื้อแรงมาไหมนี่
โอ้ยสิมาจอง
เอ ดับเบิลยู ดี
อันให้คุณจองก่อนเนี่ยค่ะ
จองได้เลยผู้ใดจองก็ได้นางก่อน บอต้นอันนี้มันเป็นยาง
บอยเห็นในรถเพิ่นเป็นอันคือเจ้า
ออกบ้านพุ่นเหรอมาทางมันมาทางหลัง
ถ้ารบกวนอีกทีได้ไหมพูด เอฟ ดับเบิลยู ดี ให้ซาทีซาจะมาจองก่อนคนอื่นรบกวนที
มากี่คนมื้อแรงนี่
โอ้ยซาวผุนละเนาะบุษบามิวสิกสิมาหน่อยได้จังไดซาเป็นบุษบามิวสิก เอาใส่ละกลับกล้องยังไงพอ
ข้างล่างจ้า
ว่าบักลาบักลา
ข้างล่างอ่า
พูดให้หน่อยนะ
จ้า
เอฟ ดับเบิลยู ดี
ได้จ้า
มาจองที่นั่งแล้ว
โอเคได้จ้า ทีมงาน เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับมาจองที่นั่งหน้าเวทีคอนเสิร์ตโตเกียวแล้วถ้าไม่มานะครับจะโพสต์แล้วก็ไลฟ์สดด่านะครับรอติดตามนะครับรีบมาเด้อมาหอดทุ่มหนึ่งกับมาก่อนเวลาเลย
ค่ะรถไถบ่คะรถไถบ่
บอรถพี่ตะคีราคาแพงกว่าเก่า
เชอ
กี่ครั้งโฆษณาเพิ่มนะ
คีคาหน้าเพิ่มพร้อมขอบคุณครับ วิจอมาแล้วอ้า เอาเป็นน้ำตกมาในสายนครเชียงใหม่เป็นน้ำตกแบบ กินนารี เอาลืมพญานาคน้องริว ไม่มีใครเอาแล้วยังอยู่นั่นเหมือนเดิม
อยากได้สิ้นมาเพิ่นจอยแล้วบูชาจังดี
ว่าจะไปเอาสักว่าแต่มัน
คืนนี้ปลอดฝนนะครับปลอดฝนปลอดภัยไร้มลทินนะครับ ถึงตกเราก็ไม่กลัวเพราะมีมีใต้ท้องช้างให้หลบฝนอยู่ นี่ไงมีศาลาให้หลบฝนนี่ ตะกี้ฉันก็หลบฝนเท่านี้แหละฝนตกก็ได้ บอกฉันมาเบิ่งเลย ตะกี้ฉันเบิ่งสาวหน่อย
ปีก่อน
ห้าปีแล้วเป็นสาวน้อย ตั้งแต่ยังไม่เป็น เอส เอฟ ยังเป็น เอส อย่างเดียว
ตอนเป็นเอฟกับมาหลินอยู่ได้หลายเทียหนึ่ง
เทียหนึ่งอยู่
ใช่
ก็นักร้องอีสานนครศรีก็อยู่บ้านนี้หมดเป็นห้าคนเลยดิ ดอลลงดอลล่าอะไรบ้านนี้ดิ
ใช่ก็อยู่นี่
เด็กโฮสเราก็บ้านนี้ดิบักอะไรนะแม่ บักเอกบอก ก็บ้านนี้ บักเอกที่มันยี่กรอบๆไหม ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อมันมันมันตุ้งแช่
ที่มัน ที่มันเชิดสิงโต
แช่สิงโตปะครับปะ ไปกินตำมะฮุงกันดีกว่าไปกินข้าวกันเดี๋ยวไปกินข้าวกันเด้อ ให้ดูไปกินข้าวบ่
ไปอยู่ครับ
มาแม่ ไปได้กินมั้ย บอสไปกินข้าวบอส เนี่ยตำมะฮุงร้านซอยข้างหน้านี่
สามนาที
ตรงไปยังอย่างนั้นบ่
น่ารักคุณ
โอ้ยพูดเลยว่าหมดแล้วเนี่ยผาดแห้งเด้อมิสเตอร์ไผ่หลาย อย่าบอกคนนะว่าเรามีจุดพลุเดี๋ยวคนจะซื้อบัตรเยอะไม่ต้องบอกนะพี่ เอฟ ซี เพราะตุนแต่เขาพ่อนี่แหละเขาโปรโมทอย่างไรอุ้ยแล้ว แกใส่ก็จะกระแจกเห็นไหม เห็นบอมองเสื้อสีชมพูน่ะก้อนหน่อยๆเห็นบอแผ่นหน่อยๆนะแล้วก็เตะใส่นั่นน่ะ
แต่ที่ไปก่อนหน่อยๆเดี๋ยวเห็นเห็นสบาย
ย้วงขังอ่ะ
นี่นี่แซ่นี่นี่นี่
เออ
เป็นก้อนเป็น
สามพันแปดร้อยล้านค่ะที่กำลังรับชมอยู่พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตัวเด้อให้กำลังใจทีมงานลูกหลานคอนเสิร์ตโตเกียวโอ้ยพี่น้องเมื่อกี้ล่ะ เวทีใหญ่เวอร์มากสมกับเหมาะเหมาะกับสมแดนเซอร์หนึ่งร้อยชีวิตวันนี้นะครับรวมศิลปินประมาณเกือบสองร้อยชีวิตทีมงานวันนี้สองร้อยชีวิตอัพ
แต่แต่มัน ภาพรวมจะเปลี่ยนไปนะคะวันนี้ ทางหน้าเวทีทางสคริปต์ใช่จะเป็นแบบใหม่แบบลุ้นเลยล่ะ
เป็นแบบใหม่เลย ลุ้นเฉพาะลุ้นเราลุ้นเองนะ
เราก็รู้ ชุดใหม่เขาเรียกอะไรนะ แดน
เตล่าเขาสิเตล่าสิสมกับอันนี้เพิ่นบ่เนี่ย
ใหม่ เตล่ากับชุดใหม่
บอกเขาสิสมกับเพิ่นบอสมกับชุดชุดเสือเพิ่นบอ
ทำต่อสิถ้าเขาเดิน
เป็นเป็นทหารตา ก็ส่งที่ให้เขาเลย
ต้องต้อง
อะไรจ๊ะ
ที่เกมเกาหลีโทรมาบอกว่ากับข้าวบุฟเฟ่กำลังจะมาส่งจัดโต๊ะไว้ให้หน่อย
โตอยู่ใส่
โทรมากิน
บุฟเฟ่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่หนุ่มรอรับบุฟเฟ่ก่อนนะนะ
ได้เพราะว่ากำลังจะมาถึงแล้วตั้งโต๊ะไว้หน่อย
ใกล้ยัง รอรอถ่ายคลิปไหมล่ะ
ไม่ใช่คันนี้บอกมีไหม
อุ้ยอยากกินน้ำอันนี้เขามีน้ำอะไรสปอน เอฟซีบอก
ของอันนั้นหรือเปล่าของ
พี่หนุ่มแล้วกินห้องเอาไว้นี่บอ
ซีแกรม
เอาไว้ข้างในบอแล้วกินห้องแหม่ฝนที่ตก
เขาสิไปนั่งเรื่องเหรอครับ
ไปไปไปมงยงกันเถอะไปดูที่อยู่ที่เซาก่อน หมอลำขอหมอนักร้องขอจองที่อยู่ก่อนนะ โอ้ย ไม่ต้องกางเต้นดอกนะ
กลางไว้ให้กลางไว้ให้ทีมงานอัน
อีสานนครศรีเนาะ
ข้างล่างข้างล่างก็มีก็ดี
อุ้ยน้ำอะไรนี่
น้ำของบ้านน้องซีแกม
อันนี้ใช่ไหม
เฮ้ยขึ้นเป็นเอาแข็งแท้ กินไม่ได้ดอกสัน
บ้านน้องซีแกม
บ้านน้องซีแกมสับสูญวันปิดฤดูกาล อันนี้เพื่อนใส่เล่นบอ
งานครับ
คุยกับอะไรบอ บอสขอมุมบอสขอมุมไหนดีขอเสานั้นแล้วกันเพราะว่าฝนจะสาดเอาวางสัน เลือดอยู่หมองอยู่กับเลือดอยู่ ตอนสจังหวะข้างล่างย่างไก่อยู่ วันนี้จอเยอะมากนะครับ ต่างไรนี่บอ
ถุงดำด้วย
ต้องซื้อถุงดำนะพี่หนุ่มถุงดำต้องซื้อเอง ขอเอามันสิพ่อบอกเขาคนหลายไง เดี๋ยวไปซื้อโลตัส นี่หน้าบ้านนี่หน้าบ้านนี่
นี่รถฉากมา <laughs> อ่าลองปีศาจ ก็ประหยัดงบประมาณซอยกว่า
ตื่นเต้นจังวันนี้โอ้โหอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วพี่น้องราคาอร่อยเศร้าเก่าพี่น้องบอกเลยว่า อลังการง่าสั่งแน่นอนมือนี่พี่น้องอลังการมากที่สุดแล้วตั้งแต่ทำวันนี้มานะครับ วันนี้เราหายห่วงเรื่องความชื้นเรื่องรถติดลมนะครับเพราะว่า เราอยู่บนปูน บัตรหนังงานลอยเศร้าเด้อ บ่แพงดอก สื่ออันแนวได้ประโยชน์อะไรก็หัน ต้องลงไปค่ายด้วย เราต้องเราต้องซื้อทูบมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนั่นนี่ เราไปโรตัส ฝาก ฝากเนี่ย ชุดไหว้บ้างสิ พวกธูปเทียนบูชา รัตนตรัย ป้าวันนี้บ่ายสามไฟเสร็จแล้วไฟสว่างแล้ว พยายามบอเลิศไง มึงนี่รีเควส สวัสดีครับ ยังเหลืออีกเยอะเลยอุปกรณ์ขนลงมา เมื่อนี้ขอบาหาพันใบเดี๋ยวพี่น้องรวมพลังโตเกียวหน่อยจ้า รวมพลังโตเกียวหน่อย ไปหากินเขากินน้ำนะครับพี่น้องอยู่ข้างหมู่บ้านเนี่ยละ รวมพลังโตเกียวหน่อยแล้ว วัดบ้านเลือกไอ้วัดบ้านเชียงยืนวัดมังคลาธาตุ
วัดธาตุมังคลาราม
วัดธาตุ
วัดธาตุมังคลาราม
ว่าเราเรียกหนาวเลย
วัดธาตุมังคลารามบอกจะอะไรไป
วัดธาตุมังคลาราม
วัดธาตุมังคลารามพี่น้อง คนขายบัตรหน้างานคือ พี่ติ๊กพี่บ่าวนอนนาไม่ใช่นก
เออ ไม่นกคืออยู่บอก
เอาแม่นกเป็นตัวเป็นตัวรอดเด้
ตัว
พอเป็นตัว ของสั้น
แม่นกพี่บ่าวนอนนาขายบัตรตัวหน้างานขายตัวอยู่หน้าตู้ ไม่ใช่เพนเราก็เอาเต็นท์น้อยไปให้เขาสิแล้วเขามีหลังคาให้อยู่บ่
ไม่มีนี่ไม่มีหลังคานะไม่มีหลังคาอยู่เลย
ฮะ คือก็จะขึ้นไม่หลังคาสังกะสีดิ
ไม่สังกะสีไม่มีหลังคาได้เมื่อกี้
บอก
ล็อกมันแอบไปสิบอก
แอบไปซื้องั้นเอาเต็นท์น้อยไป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 งุมไว้ให้เขาไหมเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นนะ
เออ สองคูณสองแง
ตัวไม่ได้ใช่ไหม
ตรงเรื่องเดียว
ฉันฉันส่งให้แล้วเด้ มันฉันไม่รู้ว่าที่ไหนมันเป็นทางไหนนะไหม
วันนี้ขอห้าพันใบนะครับเอาไว้ไปซื้อขนนกขนอะไร
ไม่ไปอยู่
เอาไว้ไปซื้อขนนก ประดับตกแต่งวงเฮ้าปีต่อไปวัน ตุลาบัตรถ้าวันนี้ซื้อแล้วมันคุ้มค่ายังไงเพราะวันนี้คือวันสุดท้ายของการตั้งเวทีใหญ่แล้วเราจะตั้งเวทีอย่างนี้อีกทีนึงคือเดือนตุลานะครับ
ในรูปแบบใหม่เหรอ
ในรูปแบบใหม่ที่ ตั้งหลักดีๆตั้งเขาดีๆ
เวทีใหม่
ไม่แพ้ใครขอปีละสองขอปีละไม่เกินสองร้อยงานพอเพราะนอกนั้นคือ ไม่ได้ทำอะไรแล้ว ขอปีละร้อยแปดสิบงานไปเอานอกนั้นเป็นคอนเสิร์ตปราปราย
หมายถึงว่าถ้าร้อยแปดสิบงานปุ๊บจะหยุดรับทันที
มีอยู่จริงไหมล่ะ
เอาออกไปก่อน
ยานเครื่องเสียงบ่มีงานกับรับรับรับ
อืม
เจ้าของไม่ได้หายใจบัดนี้
อย่ารู้อย่าอย่างก่อนศิลปินบ่มีเงินจ่ายค่างวดโลกันรับ
รับ
ที่เห็นเอาไปเยอะๆไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะเป็นห่วงศิลปินไม่มีเงินจ่ายค่างวดรถ
สบาย
มีเงินออกแล้วไหม
จากโล หนึ่งกิโล รักเฮาแล้วมันแรงมันร้าวติดกาวสามปองบ่ผ่านเมื่อนี้เขาจะบอกแม่แม่แม่เป่าว่า บ่ต้องเฝ้ากลับเตยล่าก่อนจังกลับ
เคยล่าเนาะ
เออ ในในกันในแล้วแม่ ในในในกันในลงกดมาแล้วกับยูมันจบซะ
ลูกแม่เป้าเต็มที่
ยูเป็นแม่ค้ำไปแน่แม่ค้ำเป็นเด็กหน่อยแน่ บัตรหน้างานเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเก้าไอ้ร้อยยี่สิบครับ ออนไลน์ร้อยยี่สิบเก้านะครับ แล้วคราวนี้ชาแบบ